2,400 โอ้แรงเงินนี่ อ้าวหมดแล้วครับ อันนี้ให้วัวตัวเองด้วยแล้วก็เอาขายด้วยใครสนใจซื้อ มีการชั่งกิโลอีกนะ ห่อมาใส่เลยครับ ใส่แล้ว เอาออกอีกเกิน สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้เรามาอยู่
ช่องไหน
หกล้อดั้ม Green
หกล้อดั้ม Green
<laughs> เราอยู่ตรงไหนเนี่ยเสิงสางบ่
จอมแขน
อ๋อ อำเภอเสิงสาง อันนี้เขาจะบด ข้าวโพด ไปให้วัวนะ ข้าวโพดตัวนี้จะ เขาไม่ได้เก็บเกี่ยวด้วยเนาะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็คือเขาจะบดไปให้วัว เดี๋ยวมาดูเขาบดกัน ก็ใช้รถไถ L5018 ครับ เครื่องจะเป็นลักษณะนี้เลย อันนี้ใช้คนตัดบ่ คนตัดเสร็จก็จะบด เอาเขาไม่ได้เก็บพวกไอ้นี่ออกบ่หรือว่า อันนี้เขาเก็บไปแล้ว เนี่ยพวกฝักพวกอะไรเนี่ย
บางเจ้าเขาก็เก็บครับบางเจ้าเขา
อ๋อบางเจ้าเก็บบางเจ้าก็ไม่เก็บ อันนี้จะเอาไปให้วัวครับ มีการชั่งกิโลด้วย เอาไปขายบ่
ขายด้วยให้
บ่
วัวเจ้าของด้วย
บ่ ถ้าขายนี่กิโลเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
บ่ ถ้าแกถ้าเอาไปขายกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย ถ้าขายอ่ะ ถุงเท่าไหร่
45 บาท
ถุง45 บาท เนี่ยถุงละกี่กิโล18 กิโล อันนี้มีทั้งฝักด้วยนะ ฝักด้วย
ยังไม่แก่แท้หรอกแต่วัวไม่มีกินก็เลยต้องเอา
อ๋อ
เขาต้องแก่กว่านี้ถึงจะได้
ต้องแก่กว่านี้ถึงจะได้
ใช่
<laughs> อันนี้คือเขาไม่เก็บเลยครับเขาบดทั้งหมดเลย มีผสมอะไรไหมนี่ไม่ต้องผสม โอ้คนงานเยอะมากเลย ก็ใช้ต่อกับ TPO นะข้างหลังครับ โอ้ลมแรงมาก เนี่ยเครื่องเขาจะประมาณนี้แล้วก็ต่อเข้ากับ TPO ตรงนี้จะบด โอ้ดูใบมีดเขา นี่จะออกตรงนี้แหละอันนี้ก็จะยัดเข้าไปข้างในครับ คนงานเขาจะเยอะมาก อันนี้จ้างคนงานเท่าไหร่ วันละ300อู้หมดเยอะด้วยนี่ กี่คนวะเนี่ย1 2 3 4 8 คน 8 คนครับอ๋ออันนี้คนขับ คูโบต้าเลยครับ L5018 อ่ะเริ่มบดแล้วครับ ใช้คันเร่งมือเลยนะ200 รอบ 2,000 รอบ 2,400โอ้แรงกันนี่ อ้าวปลดแล้วครับ อันนี้ให้วัวตัวเองด้วยแล้วก็เอาขายด้วยใครสนใจซื้อ มีการชั่งกิโลอีกนะ ห่อมาใส่เลยครับ ใส่แล้ว เอาออกอีกเกิน หนึ่งถุง18 โล ต่อหนึ่งถุงครับ อันนี้ก็ตัดเลยครับไม่ต้องเก็บฝักมันไม่ต้อง จะอัดแบบนี้เลยครับ เก็บได้นานไหมครับเนี่ย เก็บได้นานไหม2 เดือนก็ได้โอ้
เคยทำมาแล้ว
เคยทำมาแล้ว2 เดือนไม่ต้องผสมอะไรเอาไปให้กินเลย
2 เดือน 3 เดือนเคยได้มาแล้ว
โอ้3เดือนก็ได้
พอถึง3 เดือนแล้วก็ไปแก้ดูเอาไว้ออกต่างหาก
อ๋อมันจะมีถุงข้างในอยู่นะ
ข้างในด้วย เอาไว้ลงเนี่ย
อันนี้เถ้าแก่ก็ทำขายด้วย แล้วก็เลี้ยงวัวตัวเองด้วย เยอะไหมวัว
เยอะอยู่ประมาณเกือบ20 ตัว
20 ตัวครับ นี่มีการชั่งน้ำหนักด้วยไว้ 2-3 เดือนเลย <laughs> ไม่เน่าครับ วัวสามารถกินได้ ก็แน่เลย ก็มีฝักอยู่ครับ แต่ที่อื่นเขาก็ใช้รถเกี่ยวนะ อันนี้ไม่ต้องครับ คน เอามีดนี่แหละสับสับสับเลยครับ มากองกัน อันนี้จะใช้แรงงานค่อนข้างจะเยอะครับ วันละ300 บาท ช่างสำเริง เครื่องสับ มีพนักงานคอย ยัดครับ ถ้าเกินเขาก็เอาออกนะ เอาแค่18 กิโลครับ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ สายพานจะ เป็นโมเล่นะโมเล่ใหญ่แล้วก็ทบมา สายพานตัวนอกกับ จะมีอยู่3เส้นและตัวใน2เส้น ต่อเข้ากับ PTO ครับ รอบเครื่องก็อยู่ที่ 2,400 รอบ ก็เปลืองน้ำมันเหมือนกันนะนี่ นี่เขาตัดแล้วมากองกันอย่างนี้เลยครับ บดในสวนเลย จะเป็นใบมีดใบสับครับ สำหรับคลิปนี้เราก็เอาจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ